ผัดคะน้าปลาเค็มหอมๆมาแล้วค่ะ ไปดูกันว่าเราทำอย่างไรไหมคะ สีสวย อันนี้เป็นก้านของคะน้าค่ะ คือเราจะเอาไอ้ไม้บุบๆเข้าหน่อยเพื่อที่จะให้เขาพอแตกอะค่ะ ส่วนของยอดนี่เราก็จัดการหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาแกะกระเทียมกับหั่นพริกขี้หนูค่ะ อันนี้จะเป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามีพริกกะเหรี่ยง เราไม่ได้มีพริกแดงจินดา แต่เราชอบพริกอันนี้มากกว่านะคะ พริกอันเนี้ยหอมและเผ็ด สำหรับกระเทียมนั้น วันนี้เราจะไม่โขลกละเอียดนะคะ เราจะทำเป็นแบบว่าเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะ เป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆๆๆๆ เพื่อที่จะได้เวลาที่เราตักกับข้าว มันจะโดนชิ้นกระเทียมขึ้นมา แล้วก็จะไปตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนค่ะ แล้วก็เอาปลาเค็มลงไปอุ่น อันนี้เป็นปลาเค็มที่ทอดแล้วอะค่ะ มันเย็น เราก็เลยเอาลงไปอุ่นก่อน ให้ปลาเค็มเขาร้อนๆ พร้อมๆกับที่กระทะของเราจะร้อนมากๆค่ะ เพราะว่าเวลาผัดคะน้าเนี่ยจะต้องเป็นกระทะร้อนๆค่ะ แล้วเราก็จะใส่พริกกับกระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้กระเทียมเขาพอหอมค่ะ แล้วเราค่อยเอาไอ้ผักคะน้ามาใส่ ใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน พยายามให้ผักคะน้าค่ะ โดนกระทะแบบดีๆ เขาจะเขียวสวย แล้วก็สุกง่ายค่ะ กับพอสักพักหนึ่ง พอกระทะเราเริ่มร้อนมากๆเนี่ย เราก็จะมาปรุงแล้วค่ะ เราก็จะใส่ผงนัวไป แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ การผัดปลาเค็มเนี่ยเราจะไม่ใส่เครื่องเค็มมากๆนะคะ เราจะใส่แค่น้ำมันหอยและผงนัวแค่นั้น มาดูกันค่ะ หน้าตา น่าทานไหมคะ ผัดคะน้าปลาเค็มค่ะ